สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนตีห้านะคะ พี่น้องจ๋าตีห้าของวันที่สิบเจ็ดนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางนะคะลาวพัฒนาสีคู่เน้นวัดใจนะคะ ของวันที่สิบเจ็ดมาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มาจากการคำนวณนะคะ แล้วก็ มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋างวดที่ผ่านมามีใครโชคดีกันบ้างเนาะ ผลที่ออกนะคะ เจ็ดสี่ห้าห้าหนึ่งสี่นะคะ เจ็ดสี่ห้าห้าหนึ่งสี่เนาะ สองตัวหน้าชุดหกตัวฝั่งพี่น้องสปปลาว เจ็ดสี่นี้หลุดไปนะคะ อ่า ของเราในตารางมีเจ็ดนะคะ ส่วนสี่ไม่มีเนาะ ล่างนะคะ สองตัวล่างชุดสี่ตัวนะคะ ห้าห้านะคะ เข้าเด่นห้าวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า ใน คลิปนะคะ แอดบอกว่าจากสูตรการคำนวณของแอดมีเลขเบิ้ลเนาะ แอดก็เลยติดให้นะคะ เก้าเก้าห้าห้า นะคะ พี่น้องจ๋า ได้กันที่ห้าห้านะคะ อ่า ล่างได้ห้าห้าเนาะ บนนะคะ ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ ก็ใส่วิ่งใส่รูด ห้ามาบนมาล่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งสี่นี้หลุดนะคะ พี่น้องเนาะ เข้าแค่สองตัวล่างชุดสี่ตัวนะคะ ห้าห้า ยินดีด้วยนะคะ ตัวเลขก็มาจากการคำนวณเด้อ มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็บางทีก็จะมีเลขทูปให้ด้วย หรือว่าเลขน้องนิปุณนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ เพิ่มเข้ามานะคะ อาจก็จะให้สี่คู่เน้นวัดใจเหมือนเดิมเนาะ แต่ก็จะแยกให้นะคะ ถ้าเลขน้องนิปุณก็จะเขียนบอกเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เลขน้องนิปุณก็เข้า ต่อเนื่องเนาะ งวดก่อนหน้านู้นนะคะ พี่น้องจ๋าก็ให้ห้าหนึ่งเนาะ ก็เข้า นะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานก็เข้า อ่า หนึ่งสี่นะคะ เลขน้องนิปุณเนาะ อ่ะ มาตามกันต่อนะคะ ของวันที่สิบเจ็ดนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ สี่คู่เน้นวัดใจนะคะ วันนี้แอดให้ เด่นห้าเด่นเก้าได้เลข คล้ายตัวเดิมนะคะ พี่น้องจ๋าคล้ายงวดที่ผ่านมานะคะ เด่นห้าเด่นเก้าระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยเด้อ อ่ะ เลขน้องนิปุณนะคะ ถามเมื่อคืนนะคะ ยังให้ที่หนึ่งสี่เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า ออกแล้วออกอีกได้นะคะหนึ่งสี่เนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะลาวพัฒนาก็บางทีก็ชอบออกตัวเดิมนะคะ อ่าสำหรับสี่คู่เน้นวัดใจนะคะให้หนึ่งห้า ห้าสอง ห้าเก้าหนึ่งเก้านะคะหนึ่งห้าห้าสองห้าเก้าหนึ่งเก้านะคะสองชุดนี้ใครจับไปเป็นแนวทางก็กลับหัวด้วยเด้อห้าเก้าเป็นห้าหกนะคะหนึ่งเก้าเป็นหนึ่งหกนะคะ สามตัวนะคะแอดจับในตารางให้นะคะห้าหนึ่งเก้านะคะพี่น้องจ๋า อ่ะหรือใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะหรือว่า นำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดนะคะ ย้ำนะคะเลขน้องนิปุณหนึ่งสี่นะคะพี่น้องจ๋าเนาะ งวดที่ผ่านมาโอ้ย ห้าห้าเต็มเต็มเลยนะคะ หวยรัฐบาลไทยเนาะหนึ่งสี่ออกรัฐรัฐบาลลาวเนาะ หวยลาวนะคะพี่น้องจ๋ามาออกหวยไทยอีกนะคะโอ้โห หวยลาวชอบเอาหวยไทยมาออกหวยไทยชอบเอาหวยลาวมาออกนะคะจะประมาณนี้เนาะแนวทางหวย อ่าอ่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะว่าแนวทางจะออกตัวไหนเนาะก็คำนวณตามสูตรนะคะพี่น้องจ๋านะ อ่าลองไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ตีห้ากว่าๆนะคะแอดก็ จะคำนวณแนวทางอื่นต่อนะคะยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยลงให้ตอนไหนนะคะไม่รู้จะ เช้านี้หรือว่าช่วงบ่ายๆนะคะก็รอลุ้นกันนะคะพี่น้องจ๋าเนาะใครที่ติดตามแอดก็ขอให้เฮงๆปังๆในทุกๆวันนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยเด้อกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาทางช่องลงให้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า